วันนี้วันพุธ นะที่ 5 วันที่ 5 ตุลาคม 2565 ขึ้น 10 ค่ำเดือน 11 ปีขาน วันนี้อาตมาก็ อายุย่างเข้า 4 เดือนเต็มแล้ว 88 ปีเต็ม 4 เดือน 88 ปี 4 เดือน ย่างเข้าปี89นี่ได้ 4 เดือนแล้วเต็ม 5 วันที่ 5 ตุลานะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณนะท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้มีเกียรติมาเยี่ยมยามอาตมา เมื่อวานวันก่อนเนี่ยวันที่ 3มาก็พอดีอาตมากำลังฉันข้าวพอดีเลยก็ไม่ได้ไปต้อนรับ ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างมากเลยมีแต่ผู้ใหญ่บ้าน ยืนแช่น้ำท่านก็อยู่ในเรือกัน นะมีภาพไหมล่ะมีภาพไหม อยู่ในน้ำ ผู้ใหญ่บ้าน เขารู้ว่าผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าไม่รู้ ติ๊กอะ ยืนแช่น้ำมาเป็นผู้หญิงท้วมๆค่อนไปทางอ้วนๆยืนแช่น้ำอยู่ ต้อนรับอาตมาก็ไม่ได้ลงไปคือมันก็ไม่ใช่ธรรมดาเนาะน้ำมันก็ท่วม ลงไปก็ยากอาตมาก็อยู่ชั้น 4ของเฮือนศูนย์นั่นแหละ ทางโน้นก็อยู่ที่หน้าเฮือนบวร หน้าเฮือนบวรอยู่ที่ถนน ตรงมูล แล้วก็เลยมันก็เลยไม่ได้ลงไปกันก็ต้องขอ อภัยอย่างมากเลยนะ ที่มันพอดีมันจังหวะมันไม่ค่อย จะได้อะไรมีใครแต่ใครมาเยอะนะมีดร.อุตมะคุณสนธิรัตน์ คุณสุพลคุณนฤทธิ์คุณวัชระคุณสุทธิชัยคุณ โชนรังสีนะคุณมนชีพคุณเชิดศักดิ์คุณวิชัย คุณโยธาการอะไรนี่นะ อาตมาก็ขออภัย ผู้ที่ไม่ได้กล่าวนามอีกก็คงอีกหลายคนมากันเต็มเรือเลยนั่นนะ ตามภาพนั่นนะ ก็ขอบคุณมากเลยที่ระลึกถึงมาเยี่ยมมายามแล้วตอนนี้ก็กำลัง มีอุทกภัยด้วยเนาะ โอ้ ขอบคุณก็ชื่นใจดีนะอ้าวขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง เอาละ <laughs> อ้าวทีนี้ก็ขอ ประกาศอีกนิดนึงนะ ขอบคุณท่านที่มาเยี่ยมยามแล้ว ก็ขอประกาศในนามของกองทัพธรรมที่ เปียกนะตายแน่มุ่งมาจน ได้ออกนำคณะหมู่กลุ่มออกไปช่วยชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วม เอาข้าวของอยู่ยาแจกไปแจกไปจ่ายอะไรกัน นะเปียกเขาก็บอกว่าให้บอกกันหน่อยๆว่าใครจะไปสมทบก็จะไปอีกอยู่ นะไปสมทบรวมกันที่ศีรษะอโศกนะใครจะไปก็ไปรวมที่ศีรษะอโศกไปรวมที่นั่น พวกศิษย์เก่าศิษย์ใหม่อะไรทั้งหลายแหล่ก็แล้วแต่ ตอนนี้เขาไปกันทุกวันว่างั้นเลย ไปนี่ มีก็มีละมีทั้งนั้นก็คณะเปียก ตายแน่โก้ฟ้าร่มเย็น กี่เห็นทุกข์กี่ผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านคนใหม่อันเนี้ยผู้ใหญ่บ้านศีรษะอโศก ใครจะไปก็รีบๆไปรวมกันที่ศีรษะอโศกเนอะ นะกองทัพธรรมช่วยเหลือผู้ประสบ กับน้ำท่วมภัยน้ำท่วมเราทำกันมานานแล้วตั้งพ.ศ.อะไรอ่ะ ตั้งแต่พ.ศ. 2520 กว่าๆน้ำท่วมปักใต้อะไรอะไรไปเราทำมาเยอะเรื่องช่วยกันน้ำท่วมเนี่ย นะ ก็มาถึงวันนี้ก็ยังทำอยู่เพราะว่ามันยังมีทุกอุทกภัยหรือว่ามีอะไร เมืองไทยนี่ดีอยู่อย่างนะก็คือมันไม่อะไรมากมายยังไม่มากกับอุทกภัย วาตภัยก็ยังไม่ค่อยมีมาก อย่างสึนามิ แผ่นดินไหวอะไรอย่างนี้น้อย นะอย่างภูเขาไฟระเบิดยิ่งไม่มีใหญ่เลย ก็ นี่แหละเป็นสถานที่เรียกว่าเสนาสนะสัปปายะ นะเป็นเสนาสนะสัปปายะ เป็นสถานที่ที่ ครบของชมพูทวีป ที่มีทั้งเสนาสนะมีบุคคล มีอาหารมีธรรมะสัปปายะสี่มีครบครัน นะสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะไม่ใช่เรื่องฟลุกๆไม่ใช่เรื่องที่ จับเล่นแร่แปรธาตุอะไรกันขึ้นมาแต่มันเป็นเรื่องของความลงตัว ความลงตัวกันพอดี จะต้องลงตัวอย่างนี้ ในการเคลื่อนไหวของ มหาจักรวาลหรือเอกภพนี้ก็ตาม การเคลื่อนไหวของดวงดาวก็ตาม นะ การเคลื่อนไหวของมวลมนุษยชาติในโลก ก็ตาม มันไม่ได้ไปแตกต่างอะไรกันมากมายมันจะต้องมีเหตุปัจจัยที่สังเคราะห์สังขารกัน แล้วลงตัวกันได้ แม้แต่ทางนามธรรม อันนี้เป็นอจินไตยเลยยิ่งทางนามธรรมนี่เป็นอจินไตย ถ้ารูปธรรมเขาก็คำนวณกันเนี่ยเป็นทางโหราศาสตร์ดาราศาสตร์ ต่างๆนานา คำนวณเขาคำนวณออกมาได้ ทางนามธรรมนี่คำนวณยาก ยากจะรู้จัก นะแต่มันก็ต้องมีเหตุปัจจัยที่สังเคราะห์สังขารกันลงตัวกัน อย่างประเทศไทย จะมีเหตุปัจจัยที่ลงตัวกันถึงขั้น มีธรรมิกราช2 องค์ เกิดในยุคนี้ นี่ขอยืนยันเลยนะว่าในพูดไม่ได้พูดพลอยๆไม่ได้พูดเพ้อเจ้อ ไม่ได้พูดหลงเลอะเลอะเทอะเทอะอะไรหรอก นี่ตัวตนจริงจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ ก็ระบุไปหมดแล้วว่าตัวตนใคร นะแล้วก็ได้ทำงานจริง ทำงานจริงคนหนึ่งสวรรคตไปแล้ว นะ อีกคนหนึ่งก็ยังทำงานอยู่ ยังไม่สิ้นชีพตักไข นะก็ดำเนินไป ยืนยันไปกับความเป็นจริงอยู่ จริงๆยังเป็นทิฏฐกาละหรือทิฏฐธรรม ยังหมายความว่ายังอยู่ในปัจจุบันชาติยังอยู่ในกาละยังมี ตัวตนจริงของบุคคลที่ยืนยันว่าเป็นธรรมิกะละ ที่ดำเนินการอยู่ ก็พูดชัดๆก็คืออาตมานี่แหละ ยังทำงานยืนยันความจริงนี่อยู่ ก็ ไม่ใช่ว่าจะเป็นท้าทาย แต่เป็นเชื้อเชิญให้มาพิสูจน์เอหิปัสสิโก ก็มาพิสูจน์กันความจริงกัน เรามีหลักฐานพระไตรปิฎก เป็นหลักฐานอ้างอิงยืนยันอยู่จริง แล้วก็มีอะไรต่างๆที่อาตมาขยายความอธิบายมา แม้ปัจจุบันนี้ก็ได้ ทั้งพูด ทั้งเขียน นะ ทั้งพูดทั้งเขียน ขยายความกันมากมาย นะ เขียนหนังสือจนกระทั่งล่าสุดขณะนี้มี เล่มล่าสุดเนี่ย นะ ปัญญา8เพิ่งวางตลาด ไม่มีหนังสือเขาเอาไปหมดละ แต่นี่เล่มนี้ขอบปกสีก็เลยไม่ค่อยชัด อันนี้ก็ได้ นะ ปัญญา8เล่ม1เล่ม2ก็กำลังเตรียมที่จะออกอากาศจะออกมา เสร็จแล้วอาตมาตัดไปส่งละ เล่ม2เล่ม3กำลังเขียนอยู่ ซึ่งเล่ม3นี่มันเกิน500หน้าแล้ว ตอนนี้ ยังไม่รู้ได้ว่ามันจะไปอีกเป็นเล่ม4หรือเปล่า ก็จะไม่อยากให้มันมากไปจนกระทั่ง ก็พยายาม แต่มันก็มีอะไร รีไลอยู่ตอนนี้รีไลไปกว่าจะ500ตอนนี้รีไลไป200กว่าหน้าแล้ว กว่าจะถึง500มันไม่มั่นใจเลยว่ามันจะไปเกินไม่เกิน500 600 ก็พยายามจะไม่พยายามขยายมากแต่มันก็ มันละเอียดนะมันออกมาที่จะต้องควรบันทึกเอาไว้อ่ะ อาตมาก็เลยไม่พยายามที่จะปล่อยปละละเลยเท่าไหร่ เสียดาย นะสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องจริงที่อาตมาไม่ได้ไปขโมยใครมาไม่ได้ไป ควักของใครมา ควักของตัวเองออกมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นทำงานมา50 กว่าปีเนี่ย อาตมาเป็นคนไร้การศึกษาและอ่อนด้อยการศึกษา ไม่ค่อยได้ศึกษา เพราะจะไปควักคว้าตำราโน่นนี่มา เพื่อที่จะเอามารวมแล้วก็ผสมผสมอะไรไปนอกจากพระไตรปิฎกแล้วอาตมาแม้แต่ อรรถกถาจารย์อาตมาก็ไม่ค่อยจะ ได้อ่าน แม้แต่อรรถกถาจารย์อาตมาก็ไม่ค่อยได้อ่าน นะ ได้อ่านกันแต่พระไตรปิฎกเป็นหลักอ้างอิงพระไตรปิฎกเป็นหลัก ก็มีแต่พระไตรปิฎกเป็นหลักนะ ทำอยู่แค่นี้อาตมาก็ว่าเยอะแล้ว มากแล้ว แน่นแล้ว มั่นคงแล้ว นะพระไตรปิฎกนี่ก็เถอะนอกจากว่า คนที่ไม่เชื่อพระไตรปิฎก ไม่เห็นว่าพระไตรปิฎกนี่เป็นของที่น่าเชื่อถือ ก็แล้วไป นะก็มันก็พูดกันไม่รู้เรื่องหรอก แต่ถ้าผู้ใดที่เห็นว่าพระไตรปิฎกนี่แหละ อาตมาใช้ฉบับสยามรัฐฉบับเดียวเป็นหลักด้วย ฉบับของมหายานก็มีอีกเยอะแยะฉบับอื่นอะไรก็อาตมาใช้ฉบับสยามรัฐเนี่ย บาลีเป็นไทยแปลออกมาแล้ว นะเป็นหลัก แล้วก็ยืนยันอ้างอิงอันนี้ ยืนยันอ้างอิงแล้วก็เอามาพิสูจน์ เช่น พิสูจน์ลักษณะสารณียธรรม6พิสูจน์ไปจนกระทั่งถึงสาธารณโภคี ในสารณียธรรม6เนี่ย แล้วก็ยืนยันอธิบายไปถึงวรรณะเก้า อธิบายไปถึงวรรณะเก้า อธิบายไปถึงทั้งนั้นแหละ ปฏิจจสมุปบาท11แม้แต่ เวทนา108อะไรต่างๆนานาอาตมาก็อธิบาย รูป28รูปอุปาทายรูป24นาม5อะไรพวกเนี้ย ขยายความปฏิสัมพันธ์กัน ให้เห็นการสังเคราะห์สังขารกัน เป็นการร่วม อภิสังขารกัน พูดกันอยู่อธิบายแล้วก็ยังอธิบายอยู่อาตมายังไม่ตายเมื่อไหร่ยังพูดได้ ยังมีเสียง ยังมีกำลังวังชาที่จะแสดงไปอยู่ ก็พยายามพิสูจน์ธรรมะพระพุทธเจ้าโดยว่าจะพยายาม ฝืนขันหรือว่า ประคองขัน ให้มันได้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะตั้งเป้าไว้100 กว่าปี เอามัน133 ปีตอนนี้แต่ก่อนนี้ตั้งไปเล่นๆ151มันมีเหตุเหมือนกัน นะเล่าเล่นๆประกอบไปนิดหน่อยก็ได้ว่า คืออาตมาคบหากันกับหมออรุณ หมออารีแม่จำผิดหมออารี เขาก็เป็นหมอรักษา พยายามเรื่อง ต่ออายุขันเขาก็บอกเขาจะอายุให้ได้120 ปีก็ว่างั้น อาตมาก็บอกอาตมาก็จะทางธรรมะเหมือนกันนะ อาตมาก็จะพยายามปฏิบัติตนเอง พยายามที่จะ เลี้ยงขันไปให้ได้สักคุณจะเอา120อาตมาจะเอา121เหมือนกัน เกทับเข้าไปปีน อาตมาจะเอา121เขาบอกว่า ทางนั้นผมจะต้องเอา150ให้ได้เขาบอก ผมจะต้องเอาอายุ150อาตมาก็เลยบอก ทางนั้นอาตมาเอา151เลข151มันขึ้นมา มีเหตุปัจจัยอย่างเงี้ยพูดเล่นกัน ก็เลยมี151ขึ้นมาเป็นตัวเลข แต่ทีนี้อาตมาก็เลยบอกดีเหมือนกันนะใช้ตัวเลขเป็น นิมิต นะเป็นนิมิตนำหน้าเป็นอะไรอะไรไป ก็เอาตัวนี้ก็แล้วกันนี่หมออารีวชิระมโน <laughs> ก็ เสร็จแล้วพอมาถึง เหตุการณ์จริงเป็นจริง อาตมาอายุมากเข้ามากเข้า60 70 80เข้า ถ้าต้องมาคิดจริงๆแล้วว่าเราก็งงแงกงแงกบางเหมือนกัน มันไม่เหมือนอายุ20 30นะอาตมานี่ใครเชื่อไหม มันไม่เหมือนสรีระยังไงก็ไม่เหมือนพลังงานยังไงก็ไม่เหมือนอะไรอะไรต่างๆไม่เหมือนเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงแน่นอน แต่มันก็ไม่ต้องถึง โดยค่ารวมแล้วนะโดยค่าเฉลี่ยของ มวลมนุษย์ทั่วไปแล้วอาตมาก็ว่าอาตมารวมแล้วองค์รวมของสรีระ นะกิริยากำลังวังชา นะ ก็ ใช้ได้นะอาตมาว่าอยู่ในองค์ประกอบที่แข็งแรง ในระดับที่กำลังจะ90เนี่ย ตอนนี้89ปี ย่างนะย่าง89 88ปี4เดือนเต็ม นะย่างเข้าไปแล้วถึงมิถุนา66ก็เต็ม88เป็น8เต็ม89ฮะ เต็ม89เนาะ5มิถุนา66ก็เต็ม89ขึ้น90เลย ขึ้น67พ.ศ. 6ไม่ใช่ยังไม่ถึง67หรอกพอมิถุนา5มิถุนาอาตมาก็เริ่มเกิดแล้วไง ไปถึง5ธันวานี่ไป6เดือน ถึง5ธันวาพ.ศ. 66พอเริ่มเลย5ธันวาไปก็ไปอีก6เดือนถึง6ถึงมิถุนา67ก็เต็ม90เป็น90